นี่คือคลองแสนแสบที่เน่าเหม็นมาก และ เนื่องจากมีคนทิ้งขยะถึงเน่าเหม็น ไม่โดนหรอก ครับ
เดี๋ยวเราไปไหนครับ
นี่คือคลองแสนแสบนะครับ
เอาใกล้ๆหน่อยเสียงจะได้เข้ากล้อง
3 2 1 action
คือบนสะพาน เจริญผล ข้างล่างก็เป็นคลองแสนแสบนะคะ
ก็
เราก็จะไปมัสยิดกันค่ะ
เรา งั้นเราก็ไปกัน
คัด
นั่นแหละไปเลย
ทางไหนก็ได้ที่เดินได้
เดินแล้วไม่อันตราย ตรงไหนสวยก็ถ่ายไปเลย
ตอนนี้เรามีวิทยากรฝรั่งเพิ่มมาอีกคนนึง แม่ครัวตัวจิ๋ว หนีเลย ไม่แล้ว
โทษค่ะ
แกก็คันไปก่อนเดี๋ยว
เราถ่ายวิวสวยๆก่อน
นี่ก็คือ มัสยิด
ยามิ
ยามีอุนคอรียะนะคะ พวกเราก็จะ พาไปดู
เข้าไปดูข้างใน
ส่วนข้างในนะคะ ไปกันเลย
ของมัสยิด
ส่วนของมัสยิดนะคะไปกันเลยค่ะ
งั้นเราก็ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านครัว วิทยานะครับ และนี่ก็คือมัสยิดยามิอุนคอยลียะนะคะ
ก็อยากจะถามลุงเกี่ยวกับมัสยิดค่ะ
ใช่ไหมแต่สมัยเป็น อะไรเงี้ยก็จะมีประวัติ สมัยของอาสาจามที่มา ช่วยว่าในหลวงรบ นะ นั่นมันเป็นที่เก่าแก่มากที่นี่นะ แต่มาถ้าเผื่อรู้อยากทราบรายละเอียดวันหลังมาแล้วจะมาบอก ถ้าจะมีความรู้เรื่องนี้ก็มีประวัติอะไร ใช่ไหม ครับมา นะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับ
ขอบคุณสิ
<laughs> งงงงงง
นี่ก็เป็นกุโบ ของสุเหร่ามัสยิดสุเหร่านะคะ
นี่ก็คือ กุโบสถานที่รำลึกถึงความตายที่ผู้เสียชีวิตแล้วถึงอิสลามมุสลิมนะคะเขาก็จะมาฝังที่นี่
ก่อนที่เราจะเสียชีวิตเราก็ต้องทำความดีเอาไว้ก่อนค่ะ
เขาขึ้นสวรรค์
ทำบุญเอาไว้เยอะๆจะได้ขึ้นสวรรค์
กลัวไหม
กลัว
ก็ของแม่ผมก็อยู่ตรงนี้แม่กับตา ตายมา20 กว่าปีแล้วตั้งแต่ปี21เนี่ยตั้งแต่21ต้นเนี้ยต้นอะไร
อ่า
สองต้น
ลั่นทมอะฮะ
ลั่นทมนี่แหละ
ลั่นทม
คือลุงผมมาปลูก มาเสียบไว้เฉยก็ขึ้น ก็เลยนี่ก็คือหลวงตาผมแล้วก็หลวงแม่ผมแม่ผมตายตั้งแต่21ออกน้องได้แค่3 วันเอง พอคนเก่าลงเนี่ยเอาคนใหม่ลงปุ๊บคนเก่าก็ใส่ห่อตามแล้วก็ฝังไว้เหมือนเดิม เพราะเราจะไม่เอาขึ้นมา
ลาวานามสกุลวันนาบ้า เห็นไหมไม่เชื่อ
อันนี้มันแค่เขาบอกว่าประมาณอันนี้มันสุโลมานสุไลมาน เห็นไหมกูพูดถูกด้วย
ใช่สุไลมานก็
ใช่
หมายถึงทัศนา คุยกับเขาด้วย
เจ้าของศูนย์ค่ะ
ก็แสดงเป็นคุณตาแก่ๆอ๋อแสดงว่าท่านตายตอนกี่ปีละ
ก็
ตายตั้งแต่27 เมษายน 49
สี่ก็ทำอะไรกันคะ
เขาก็จะเอาดอกไม้มาวางแล้วก็ท่องดูอา
ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรมานั่งทับข้างหลัง เนี่ยครับ
สันจูอียาที่ขาย ไอ้นั่นนะ
ไม่รู้ ถ้าเราจะขอดุอาเราก็ต้องทำมืออย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ท่อง
แล้วก็ท่องต้นอันฮัม
แล้วก็จะเริ่มท่องกันแล้วนะ
เฮ้ยยู
ฮิรอ
มานุรอฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮ์มานิรอฮีมมาลิกิยามิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินาซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมกอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน อามีน จบ
มาสลามนี่
พี่เหยียบอ่ะ
ไม่ได้เหยียบค่ะ
มาลอง
ใครเป็นคนสอนครับปกติ ท่องดูอา
ก็มีครูแถวบ้านมาสอน
ท่องยากไหม
ไม่ยากค่ะถ้าตั้งใจ
จำไม่ค่อยได้แล้วปกติเราใช้ภาษา อาหรับในการพูดคุยในที่บ้านว่าใช้ภาษาอาหรับภาษายาวี ก็ใช้ภาษาไทยเนี่ยนะ แต่ว่าก็เหมือนแบบเรามีบทสวดไว้ทำพิธีได้
เรียบไปเลยแต่ถ้าคน
เขาเล่ากันว่า
เขาจะโป่งขึ้น
เขาเล่ากันว่า ถ้าคนที่ดินเรียบๆแบบมองไม่ค่อยเห็นดินอย่างเงี้ยก็ทำบุญมาน้อยถ้าดินโป่งๆแบบนู้นเขาก็ทำบุญมาเยอะ
พี่กล้องมันไม่ชัดอ่ะพี่
ขนาดสลับเนี่ย
อายุ
น้ำเอาไปมา
13 เมษา 50
ตั้มอย่าเพิ่งไปยุ่ง ตั้มเขียน
เฮ้ยนั่นนู่นด้วยแก วีระ
ทำไมนิ่มเจริญเยอะจังเลย
สงสัยไหมทำไมนิ่มเจริญเยอะจัง
มาเรียมนิ่มเจริญ
นี่ก็นิ่มเจริญ แม่
ทีนี้ต้องพิสูจน์แล้วแหละว่าทำไมนิ่มเจริญเยอะจัง
ขอสลามหมดเลยท่อง
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
นางสาวมาเรียมนิ่ม
ระวังนะ ยุบอย่าเหยียบนะ
เดินตามหลังพี่ไปครับ
ใครอ่ะนิ่มเจริญเหรอ
ไม่ต้องนิ่มเจริญก็สลามได้
และตอนนี้พวกเราจะกลับชุมชนบ้านครัวใต้แล้ว ครั้งหน้าพวกเราจะมา ใหม่ ครั้งนี้พวกเราขอจบการเดินทางแค่นี้นะครับ
ใช่
บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย
ว่าแต่ว่าเด็ก เรียนโดน
ไม่เคยเห็นอะไรมันโทรศัพท์ได้ขนาดนี้เลย
มาก
พร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะที่นี่คือสุเหร่ายามิอุนคอริยะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นสถานที่ที่
ทุกคน
ผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามมากราบไหว้พระเจ้าของเขาค่ะ
วันนี้เราก็จะมาหาข้อมูลกันต่อนะคะ ว่าทำไมนามสกุลนิ่มเจริญถึงเยอะจัง เราก็จะถามจากเพื่อนที่ชื่อแกงค่ะ
เชิญค่ะ
ดีต้องเร็วดีดอกสวัสดีครับ ที่นามสกุลนิ่มเจริญถึงเยอะ ก็เพราะนามสกุลนิ่มเจริญ เขาคือต้นตระกูลของที่ศูนย์ชุมชนบ้านครัวใต้ และ เข้ามาอยู่เป็นคนแรกของที่ศูนย์ชุมชน
ขอบคุณค่ะ
และอะไร
<laughs> ไล่เลย 3 2
งั้นเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมนามสกุลนิ่มเจริญถึงเยอะจัง งั้นเราขอ
ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่เวลาพูดถึงมัน